ห่างกันนั่นน่ะ
เออร้านตัดผมนี่ร้านตัดผมไม้ร้านที่หนุ่ยนั่น
โอ้
<laughs>
เจ้าก็เฒ่าปานนี้แล้วเจ้าขายของก็ดีเจ้าจะมาติดหำเมียงตอนเฒ่าไม่ไงเอ
ยังว่าเราหกสิบกว่าแล้ว เอ อ้
ย
เอา
แล้วมันเดือดร้อนได้ใช่ไหมไม่ได้กินของเราเลย
ตายกู
มันแซ่บเนาะบักนั้นบ่ให้เลากินจักเที่ยเนาะบักหนุ่ยเนาะ
โอ้ยตายกู
ผัดไทยไม่มี
ได้ยินเขาวางสั้นเนี่ยล่ะ
เอาคือเห็นขายอยู่นั่นห้องผู้ใด
อันตัวในหนุ่ยเนี่ยต่างหาก
ตัวนั้นตัวนั้นหน่วยเนี่ยบ่มีปัญหา
ปากันเถอะ
แฟนเก่ากันเออ
มันแยกกันแล้วบางหน่วยน่ะ
แยกกันกับยายนี่ที่ยายเล็ก
บักโอ้ยตายเลย
ยายเล็ก
ไปขายอยู่ไส
ผมไปกินแต่น้ำเหล้าเด้พี่พงษ์ผมไปกินเมื่อวานก็ไม่ได้กินซะเนี่ย
เราก็ ก็ขายอยู่หน้ามุดนี่แหละตรงข้ามตลาดของถุงเก่าน่ะ
เออ
โอ้ยตายผมเมื่อวานผมก็ว่าจะไปกินผัดไทยเล่าเนี่ยแหละบักเย็ดเขาไปก้อนนะนะผมก็ไปแม่น
ของแถวเราสองมอไซค์มีร้านตัดผม มันก็มีร้านเสริมสวยร้านหนึงเออ ผมก็ได้ยินว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย้เราไปได้ประมาณสักสองอาทิตย์แล้วล่ะ
โอ ไปครับ
<laughs>
อันนั้นอายุไรมาได้ทางตัดผมอ่ะ
แต่ที่บอลนุ่มๆอยู่เลยผมก็เป็นห่วงแล้วก็สร้างตัดผมนี่ล่ะ
โอ้ยตายกูเลยบ้าตอนเฒ่าเลยไม่ไงเอ
เอามั้นแซ่บเนาะอย่าว่าจั่งซั้น
ย ว่าเข้าใจเดี๋ยวยัง เลี้ยงกันละบาดเนี่ย
แต่ว่าเขาว่ายายพ่อใหญ่หนุ่ยนี่เราก็ไปสอยมันมากันเนี่ยหนุ่ยอายุหน่อยกว่าเราหลายนะตัวหนุ่ยเนี่ย
โอ้ยหน่วยเนี่ย
แม่น
พ่อใหญ่หนุ่ยเนี่ย
มันเป็นสิ ผมจะบอกฟัง
เออ
ผมกับดาบชอบเนี่ย พาเราไปนั่งตะหนุ่ยนี่ละ
อืม
รีสอร์ทหลังโรงเรียนคอนสารเห็ด
เออเออเออ
เรามาขอความช่วยเหลือจากผมนี่แหละ
ครับ
แต่ว่าตาหนุ่ยเนี่ยโดนเขาใส่ยาโดนผู้หญิงใส่ยาจังสั้นจัง
ไปเออ
มา
ซี่
อืม
บ่แมน
บ่แม่น
คือหนุ่ยน่ะ
ไปติดเขา
เมียเราก็เฒ่าเนาะ
ว้า
เออแม่นไอ้เล็กกับเขาเนาะ
เออ เมียเลี้ยงเราก็เฒ่าว่าที่หนุ่ยมันก็นุ่มอยู่เนาะ
เออ
เออเมียก็ผู้ให้ความเนาะจะสิวางเลย
ผู้กองแหวงซื้อมาให้
เออ
เมียก็ผู้ให้กันเราก็ติ
แม่นก็จังเนี่ย
เราก็ไปหา เราบ่ได้ติดเราบ่ได้โดนยาดอกเราก็ไปนอนน้ำเด็กน้อยธรรมดานอนนอนน้ำผู้แสบผู้สาวธรรมดาเมียเราก็
เราครอบเด็กน้อยไป อื ม น้ำไปพ่อดิ
ตามไปรีสอร์ทนี่แหละมั่นใจอยู่ยังเราก็โอ้โหผมไปน้ำแถวจากรีสอร์ทบ่พอ
ครับ พ่อพ่อครับ
เออบ่พอเราเราจินตนาการนะเราคิดน้ำกับเขาเองนะโอ้ย
เออเราคิดไปเองเออ
ว่า
เลามักเนาะ
เราว่าโดนเขาใส่ยาผัวเรา
มีจักถุงถุงเดียว
เราก็เลย เราก็เลยอยากน้ำ
พ่อใหญ่แหวงซื้อมาให้ถุงเดียว พ่อใหญ่แหวงซื้อมาให้ถุงเดียว
โอ้ว่าท่านผีคง
ซื้อเส้นหมี่อีกต่างหาก
แม่นก็สั่นเลยเนาะ
โอ้เขาเขาปานนี้แล้วเนาะจักสิว่าไงโอ้ยเจ้าก็บ่ไปเขาวัดเขาว่านั่นนี่
ก็ว่าสั่นละเนาะ อืม แม่น ว่าไปกับสร้างตัดผมเนี่ย้
โอ ยคนเราสิหกสิบหรือไม่ไงเนี่ย
มามา
ถึงไปพี่พง
ตรงนี้หกสิบกว่าหมดแล้วผมว่าหกสิบศูนย์ศูนย์ก็หกสิบสามแม่เนาะ
หกสิบกว่าพุ่นเนาะโอ้ย เขาก็สิรอเอาไอ้ เงินคำกำแก้วเราเหลืออยู่ตัวนี้แหล
แม่นแล้วเราขาย
กิน
ะ
ใช้ขายดีเลยล่ะ
เฝอ กินเฝอกินเฝอ
โอ้ เขาก็รอ
เดี๋ยวนี้ล่ะ มันมีร้านตัดผมหลายในแถวนั้นนั่นบ่ล่ะ
รอ เออเขาก็จะรอเงินไปอยู่ตัวนี้แหละ
แม่นครับ
มันได้เขาจะได้สมเกียร์สู่เมียเขาเนาะ
อืม
มันก็สิลอยมีเมียอยู่หันหลังเราเห็นบ่ล่ะ
แม่น
อืมเขาใส่ละ บ่มีเงินให้เขาอายุปานนี้เขาสิ
คุณวิธีน่ะเว่ากันอยู่นั่นล่ะเอ้าไปกับสร้างตัดผมนั่นว่า
อายุอายุเจ้าปานนี้แล้วเจ้าบ่มีเงินให้ผู้บ่าวน้อยมันก็สิ สิสันให้เจ้าหรือมันบ่มีความว่า
แม่น
จักหน่อยเลาก็กลับมาขายอีก
แม่นบ่หมอบอกสิ โอ้ตายกู
แซ่บแซ่บ
เงินเบิดเราก็สิกลับขึ้นมาหา
อืม
มันกลายไปสองรอบบ่เห็นจักเทื่อเลยเด้
ว่าว่าผมมากิน
บ่เปิดร้านเลยเด้
นี่ สิออกไปเลาะมึงอีกรอบนึง
<laughs>
ก็ได้ก็ไปหากินก๋วยเตี๋ยวหรอก
ไม่หมด
เบิดแล้วแถวนั้นเขาปิดให้เช่าทั้งสองห้องสามห้องแถวนั้นเลยโอ้ย
อืม
เอาไปกับสร้างตัดผม
มูลนิธิเว้าให้ฟัง
แล้วก็
มูลนิธิเว้าติ
ครับซุมพวกผู้เฒ่ามูลนิธิแถวนั้นล่ะเพราะว่ามัน ไอ้มันไอ้เขาสั่งกินประจำเด้ว่าล่ะ
ครับแม่น
เขาสั่งกับข้าวกินได้อยู่นั่นเขาไปนั่ง เล่นไพ่นกกระจอกเล่นหยังมากันนะ เอกสิทธิ์ศักดิ์เง่ามา
ไม่หมดมา
เอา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 บ้านเลขที่ร้องสองสองสองนี่เนาะตามบัตรเขาเนาะ
แม่น
กาญจนานี่บ้านเลขที่จริง โอเคตามนี้ละเราก็จะมาเฮ็ดงาน วันนี้ก็มาเขาจัน
เออเจ้ามา
หลับใน
หาบไม้พาไฟแดง
ฟ้าไฟแดงมาอีก ดอกไม้มาโอ้ยผมมาแต่เช้า
อืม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 
ผมบ่ไปห่วงดอกยายเล็กผมห่วงแต่บอกสร้างตัดผมแล้ว
เออแม่น
ยายเล็กเขา สุดยอดอยู่แล้วล่ะ
ผม
ครับขอบคุณหลายผู้กองครับ
วาง
เออเนาะ
มามา
เงินเบิดก็สิเงินเบิดก็สินั่นเด้อพวกตัวนี้เนาะ
เงินเหมือนกันที่ปล่อยมาท่านแล้วไปไปมาอีก
เราก็เฮ็ดขายเราก็โอ้ยเหลือตัวลูกน้องเราแหม่ลูกน้องเราแหม่ลูกน้องที่เฮ็ดผัดไทย
เออ
ไอ้ดีเนาะรถไอ้พวกฟูดเป็นดาพวกหยังก็เต็มขาวผัดไทยเรานะ
เออ
อืม
แมน
โอ้เหลือตัวลูกน้องเราไปอยู่ไปกินแทนลูกน้องเราสองสามคนเนาะ
อืม แมน
ลูกน้องอยู่ร้านน่ะนะโอ้ยเฮ็ดบาปลูกน้องมันที่จังได
เราตัดช่องน้อยแต่พอตู่ข้าโคตรเว้ยจะได้กันไร
จะฟ้าว
เออ
มันกำลังหวานอยู่
บ่เลี้ยตัวลูกน้องแหม่พอหมอ
อืม
ที่เขารับจ้างกินรายวันนะ
อืม
แมน พวกล่างถ้วยล่างชามพวกเก็บของเก็บหยังพวกของคนนั่นแหละ
แม่ละตัวละจ้าพวกฮ้อนี่ล่ะพวกฮ้อพวกนี่ล่ะ แต่เราก็เป็นคนผัด
ครับ
โอ้ยตายตาย นี่
อยู่เพชรบูรณ์หรืออยู่ลมสักก็แค่เป็นคนเพชรบูรณ์
คนลมสักลมสักแต่มีพวกมาเบานี่คือสิผมคือสิบ่รู้เลยผม
อ๋อก็เว่าเขาก็เว่ากันมาแล้วผมก็เงินพอตายกันเนาะ
ผมก็เป็นคนสองเที่ยวนี่ล่ะผมก็ได้สงสัยเลยทัน
เออ
ว่าผมมักไปกินน้ำเหล้านะ
ชาวตลาดมันก็จังซี่แหละเราเราก็เฮ็ดแซ่บอยู่อีกเด้ล่ะ
แซ่บแซ่บ
ผัดผงผัดไทยกะเพรา
แต่ที่นี่จะไปกินร้านในแม่เฒ่าไอ้ร้านกินร้านแม่เฒ่าตาเดียดที่ละบัดนี้
อืมอืมอืม
ตาเดียดตาเดียดเฮาเนี่ย
ครับขอบคุณหลายผู้กองครับ
ตาเดียด พอเฒ่าพอเฒ่าอยู่หลายก็ลูกเลย
นะ
ตาเดียดนะ
อันนี้ เอาอยู่
เฮ้ยพอเฒ่าลูกเลยอยู่หลายก็พอเฒ่า
ของผู้กองแหวง ถุงเดียว
ถุงเดียวกินมันเบิดเถอะ ไม่จมให้หลาย
<laughs> อึ่งถาม ว่าคุณนายอึ่งถามบ่บ่ผิด สวัสดีแม่ค้าคนสวย คือได้ไปกินขนมเส้น
โอ้ก็ไปตรวจสถานที่เกิดเหตุนี่
ประกันก็เป็นจั่งซั้น บริษัทใด ว่าสิถามเจ้าอยู่
นี่ โตเกียวมาดูมัน
คือเป็นบ่สุภาพแท้ บ่เบิดอีหลี กินบ่เบิด หลายโพด ก๋วยเตี๋ยว ในใบ คุณนายเอิงมันถาม
ผู้กองหมูซื้อมาให้ว่าซั่น
บอกแล้ว กินอ่างหน้าอีกบ่บ่ได้อ่างหน้า แก้สะแหม อืม บักพริก กับเว้กับผู้กอง กับเว้กับผู้กองหมู เป็นยังไงสบายดีหรือยัง สาวชัยภูมิ อืม พริก คุณนายอื่นอยู่ไหนคุณนายอื่น อยู่สวนหรืออยู่บ้าน คุณนายกุหลาบสี หรืออยู่ขอนแก่น ลูกชิ้นลูกชิ้น จับปั๊บ ผู้กวางหมู โอเคสวัสดี